ง่ายๆดอกมันต้องอดทนหลายอย่างพักผ่อนน้อยมากจอยแห้งเดียวเนี่ย บัตรไม่ได้ขายหน้างานตีย่าย เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจ บัตรขายหน้างานค่ะแต่เพื่อความมั่นใจว่าเนาะเนาะยาเนาะ
ค่ะ
เพื่อว่ามันเต็ม อย่างหน่อยเขาก็จองมาแล้วจองไปก็บอกเขาว่าเขาสิบันมีแอดมินมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหันอยู่เขาสิเช็คเบิ้งเขาจะ เอาเบอร์โทรไว้เอาชื่อไว้ว่าคนนี้มีหรือบอ
ค่ะ
ถ้าจองไว้เลยมันดีกว่ามันเจ้าถ้าเกิดมันเต็มเดี๋ยวมันเจ้าถ้าเต็มไปหน้างานก็ไม่ได้ไง
แมนซื้อไปเลยค่ะพี่น้อง
ขายหน้างานมีแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันหมดล่ะถ้ามันหมดก็
อัน มันเกิดบ่
ไปมันก็เข้าไปไม่ได้บอลมันเจ้าแต่ถ้าเขาจองไว้เลยมันจะสบายใจกว่านะคะก็คือเขาจะสบายใจกว่าอ๋อเขาได้จองไว้แล้วฉันได้จองไว้แล้วฉันไม่ห่วง
จ้า ไปหอด ไปหอดก็ไปเตรียมตัวไปนั่งเลย
โอ้ก็ยี่สันสองเด้อเขาเต้นอยู่ที่ห้องเด้อ
สวัสดีค่ะต้องซื้อเจ้ามาหน่อยสิ
ใส่แว่นนี้ดูเด็กลงใช่ไหมคะช่างแต่งหน้าอยู่บ้านก็มีช่างแต่งหน้านะคะช่างแต่งหน้าโอ้ไม่ใช่เอ้ยเจ้าสมาแต่งหน้าเนี่ยอุ้ยอ้ายทำงานอยู่ในบ้านค่ะอุ้ยอ้ายกับน้องอาร์มกับ
เอาพี่จ้ามาเจอนะ
น้องน้ำ กษัตริย์อยู่มาเจ้าแต่ว่าของยาก็เตือตัวใหญ่เห็นมาสังเกตมั้ยยาผู้ใดเห็นไหนี่คือตัวใหญ่ดีแท้
แมน แมน อันคอปเตอร์เฮ็ดให้
อ๋อเนี่ยต้องให้อุ้ยอ้ายทำให้แล้ว
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบฝรั่งเศสสวัสดีค่ะสุภูสุขคนนะพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้าหนูนาคนเดิมสวัสดีค่ะมาแม่ยังดอกเส้นเพิ่นอันล่ำย่ำแรง
รอในกลุ่มแล้วจ้า
คอยจะเป็นหาเครื่องเด้อหอน ร้อนมากร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงหอนอีหลีมันเจ้าแต่พอหอนซ้ำมือว่างแต่ก็หอนนึกเกามันเหนียวแม่
หอนนี่ดีพี่น้อง จิตสิร้องเพลงนี่ฟัง ล่ำไอ้น้ำตาลมบนเถียงนาพี่น้อง
โอ้ยน้ำตาหล่นบนเทียงนา
ละอายบ่ส่งเด้อสารต่อ
ต้องเรียนแบบเพิ่น
ต้นอ้อยก็ตามสร้าง
นั่งกวัก
เออ ต่อยนี่เด้อสิขอเป็นแค่กลางของขออายให้ได้ว่า
สวัสดีค่ะ
ละคนที่ฮักกันบ่ ได้ เขามีไหมมันเจ็บหลายโอ้โอ้
From Canada watching love ya สวัสดีค่ะแม่น้องสอง
โอ้ เหมื อนน้ำตาไอเราทั้งเป็น ผู้บ่าวฉัน สั่งทำ ได้ กอดผู้ใด โอ้ยบนเทียง หน่อย ส่วนๆนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สว ด รอในกลุ่มแล้วจ้าค่ะดีมากเลยค่ะซื้อหน้างานได้แต่เพื่อความมั่นใจว่ามันไม่หมดนะบัตรไม่หมดได้แค่300ที่นั่งแค่นั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะเสียงคุณยาอาฟงสุดยอดเลยค่ะจ้ามาให้กำลังใจกันได้พี่น้องเด้อมีแต่อันคนสื่ออะไรอยู่นี่สื่อคนสุกคนแล้ว
คุณย่าคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสุภุสุคนด้วยค่ะ ดูนั่นละมันเป็นแฟนเรากอดเขาอยู่บนเทียงนาน้อยอ่อนอดสมอยไม่เก่งใจต่อยบ้างเลยมันเจ็บและมันปวดและแสนเห็นเขากับแฟนของเราเยอะๆจูจีอยู่บนเทียงนาไม่อายเจ้ากาฟ้าดินบ้างเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผย
เอาเครื่องไปใส่มัน ไปห่อน เขาทำกันอย่างเปิดเผย
เขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บพอเทียงนา แน่พี่จ๋าเกลียดให้เขาพอเศร้าเลยนะอยากมั่งเถียงนาหลังน้อยให้วนคิดมาแห่งวนเห็นหน้าแห่งเครื่องอยากยิ่งเปียงแน่วันจังใจอยากสิล่องไปไทยอิ่มคนหลงแค้นแฟนของน้องเขามีฮักไหมนัดกันไปอยู่เที่ยงอีน้อยหลงให้เมื่อเห็น เสียแห่งน้องบูชา เจ็บอุราเช้าเย็น เสียแห่งน้องหลงรักไอ้ก็ไม่มองเห็น เกิดเป็นรักเน่าเหม็น ก่อนไอ้เคยว่าหอม เอียงหน้าน้อยทำตาเจ็บจะต้มจนตรอม ย้อนไอ้หอม หอมเขาอยู่เทียงน้อยเทียงหน้าน้อยต่อยเจ็บแล้วพอเทียงหน้าน้อย ไอ้นะต่อยที่เทียงลาน้อยแล้วเอาไผมานำ ดังเราสะดุดต่อตำเมื่อคุณพี่จูจิกับเขา คนเจ็บอกน้ำตาตกเราต้องเป็นตัวเรา ดังแมงเงา นั่นต้อยกลางใจ ยืนร้องไห้ข้างโพนไปต้นพักกระเดาข้างดอนตอนละฟ้าตกพำพำกำละกำเอียงของคอย
ของแจ็ค
แน่ ไอ้เอ๋ยบังไอ้บังต่อย
ฮ้อน
บังต่อยสินี่ไปง้อยไปไม่เหลือก่อนขอนอนห่วมห้องตัวน้องแห่งเงาเสียแห่งเว่าไหลเธอสัญญาหลงบูชาคนดีบ่มองเห็นซ้ำความหวานจำมันกลายเป็นของขึ้นเทียงนะเคยรับเรื่อนทำให้ต่อยหนักตรมตั้งถึงซ้อมเขากายเคียงมอนตั้งถึงซ้อมเขากายเคียงมอนเขาเทียงหน้าห้องเขานอนกำกันและเก็บให้กำกันและเก็บให้เก็บให้และเก็บให้ ส่วนในพี่น้อง
คุณย่าลองมวนจ้าแล้วลองมวน
สวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนด้วยค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่ากับคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะพ่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะมาลัยค่ะขอบคุณ
ผู้ใดเข้านี่ซื้อตั๋วในพี่น้องยี่นี่ สวัสดีค่ะแม่รัก
เสียงสะดุดค่ะเสียงสะดุดเน็ตตรงเนี้ยเน็ตมีปัญหา
ค่ะ
หลังบ้าน
ผู้ใดคะที่ซื้อตั๋วในยูดีจิ้มไปเลยด้วยค่ะอัน
จิ้มเลยจิ้มลิงจิ้มลิงเลยจิ้มลิงแล้วทำยังไงจิ้มแล้วมันเด้งเด้งไปใช่ไหมก็จะขึ้นว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
ดูคนติดตามด้วยเช็คก่อนไม่ใช่ไหมเผื่อมีใครไปแบบหลังบ้านไปหามือเจ้า
ค่ะ
ก็กด
สวัสดีจ้าขายจ้าสวัสดีค่ะ
ติดตามหรือถูกใจ เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ส่งข้อความไปหลังบ้าน
ซื้อแล้วจ้า ค่ะขอบคุณค่ะซื้อแล้วจ้า
ซื้อแล้ว บนรัก ดีมากเลยมือเจ้าอย่างเนี้ย
ค่ะ แชร์แล้วจ้าฟ้าใสขอบคุณค่ะ
ซื้อทุกรอบซื้อทุก EP ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้นะคะหอ มองเศร้ากระสูงราคาสูงอยู่ค่าเช่าหอเนาะของมหาลัยขอนแก่น
ค่ะ จ้า
อย่างเนาะ อย่างเนาะคณะศิลปกรรมศาสตร์
รอชมจากอังกฤษค่ะขอบคุณค่ะ FC คอปเตอร์มิตรผู้เป็นตาฮักตาฮักเด้
นั่นแล้ว
ซื้อไว้ถ่าดูซื้อไปเมื่อสักคนไหนพี่ ซื้อไว้เอาลองคนซื้อไว้ทีละหา
โอ้ ย
EP 10 EP เลย
ซื้อแล้วเราชมจากอังกฤษเนาะ
ค่ะ อันท่านว่าทางวางไหน น้องที่เคยมาออดิชั่น
น้องยูริเหรอ
จ้าซื้อแล้วจ้า ไม่วายวายพายุซื้อแล้วจ้าซื้อแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง หน้างานได้พี่น้องผู้ใดสีซื้อตั๋วหน้างานกะ แค่300ที่นั่งได้พี่น้องแค่ 300ค่ะ
ซื้อตั๋วหน้างาน แม่นบัตรถ้าเกิดว่าไปซื้อหน้างานทำมันหมดล่ะมันบ่แม่
แมนซื้อไปเลยค่ะ
อันซื้อไปเลยเพราะว่ามั่นใจเพราะว่ารอบนี้
แล้วก็มั่นใจ
รู้สึกว่าก็แตกร้านเราเด
แจกไอแจกร้านแล้วคือ
แตกร้านแม่
EP 7นี่ มี แนวให้เบิ่งหลากหลายที่พี่น้อง น้องยูริมาใหม่รอที่พี่น้องเนาะ
แต่ที่แน่ๆคือเขาแบบว่าเคลื่อนว่าอย่างพระสวรรค์
พระสวรรค์รอพร้อม
โอ้ขอเกาหลังขึ้นนะคุยวันแห้งเหงื่อแตก
อันดีกีตาร์เป็นนั่นพี่น้อง
ร้อนมากเลย
แล้วก็มีนักร้องหญิงมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ แต่ต้องอุบไปก่อนเนาะอุบขออุบไปก่อนเนาะ
ไม่หนูไม่รู้นะเนี่ย
นักร้องหญิงนะ
บอก
มีนักร้องหญิงมาด้วยสวยด้วยนะ นักร้องสาวสวยเสียงดีค่ะงามพร้อมอุบไปก่อนเนาะ
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
บ่บอกเจ้ากับบ่รู้กับบ่บอกแล้วนะ จ้าดิขึ้นร้องหมอลำบ่จ้า
อุด
นาคือสิบ่ได้ขึ้นดอกอันลาเพราะว่า
ไม่แต่มีคนถามอยู่วันที่19วันที่19น่ะรับงานบอมือ19บอกเขาถามยา จำได้บ่มือสองเขาบอก
จำได้จ้าบ่รู้จัก